When there's
กับข้าววันนี้ครับพี่น้อง
no more hope is left in me,
มานะครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันแซ
I can see what comes my way,
่บๆ ต้มบวบ บวบต้ม นะครับผัดบะอึ
and I'm always lost.
ใส่หมูแกงอ่อม
There's nowhere else to go.
นก ใส่เห็ดใส่บวบรวมเม็ดครับ
All I do is fall.
เรามี
Feels like I can make it more than I could bear.
ตำแก้ว หมู ทอด
Giving up is all that I can.
หมูทอด จากฝั่งน้องปุ้ย ไข่ทอด นะครับอันนั้น ก็
Surrender to you.
น้ำยาขนมจีน ถ้วยหนึ่งวางด้วย
Take me in your arms and hold me.
ผัด ฟักทองใส่หมูพี่น้อง
With your love, find my rest and I can see
แซ่บอยู่ครับ นะ มา น้องเหมียวก็มา
you lead me.
แลนให้มันแลนวิ่งหั่นละน้องเหมียวก็ได้
You, you make me hope again. Your love is all I ever need.
คุณครับเรา นะครับพี่น้อง
Never knew this
กินกันหลาย คนอยู่ครับพี่น้องสามสี่คน
love can make my heart beat. You,
สี่คนห้าคนแซ่บๆครับยามแมลง
you hold my world again.
แซ่บแต่ยามแมลงไงล่ะครับอาหารเกาหลีก็
Your love is all I ever need.
แซ่บก็บ่ปานใด ครับ
No one else will
ยามแมลงก็เฮ็ดเอง ทำกับข้าวเอง
fill my heart like you do.
แก้วน้ำพริกนะครับน้ำพริกตำคั่วตำเอง
And there's no more fears left in me.
ขอบคุณ ครับที่มาชมให้กำลังใจ
I can see you light my